กฎแห่งกรรมเรื่อง ความรักเหยื่อธรรมชาติ มนุษย์เราเมื่อเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว จะเกิดมีความรู้สึกอย่างหนึ่งขึ้นมาในจิตใจ นั่นก็คือความรัก ซึ่งเป็นความรักในเพศตรงข้าม ความรักนี้ เราสามารถมองได้หลากหลายแง่มุม ตามแต่ว่าใครจะมีความรู้ในเรื่องใด ซึ่งในที่นี้เราจะมามองในแง่มุมที่ลึกซึ้งตามแนวทางของพระพุทธศาสนา อันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มีเหตุผล และมองเห็นได้จริง ซึ่งอาจจะต่างกับการมองอย่างตื้นๆผิวเผินของชายหนุ่มหญิงสาวทั้งหลายก็ได้ ความรักของชายหนุ่มกับหญิงสาวนั้น ในแง่มุมของศาสนาจะมองว่า นี่คือความเห็นแก่ตัว คือถึงจะรู้สึกว่ารักหรือพอใจเพศตรงข้าม และเอาอกเอาใจเพศตรงข้ามอย่างที่ไม่เคยทำกับคนอื่นมาก่อนก็ตามที แต่นั่นก็คือการทำเพื่อตัวตนเอง คือถึงชายหนุ่มจะบอกหญิงสาวว่า ผมรักคุณนะก็ตามที แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่จะบอกหญิงสาวว่า ผมต้องการคุณมาเป็นของผมแต่ผู้เดียว ไม่อยากให้คุณไปเป็นของคนอื่น ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าเป็นความเห็นแก่ตัวของชายหนุ่มนั้น การเห็นแก่ตัวเป็นอย่างไร ก็เห็นแก่ตัวตรงที่เขารักหญิงสาว เพื่อให้ตนเองนั้นมีความสุข ส่วนการที่ชายหนุ่มเอาอกเอาใจหญิงสาวนั้น ก็เพื่อให้หญิงสาวรักตนเอง มาตามใจตนเอง ทำให้ตนเองนั้นมีความสุขอีกนั่นเอง แต่ถ้าเขารักหญิงสาวแล้วหญิงสาวมีความสุข แต่ตนเองต้องทุกข์ตรม ชายหนุ่มนั้นก็จะยินดีมีรักอยู่อีกหรือ คงหายากแบบนี้ หรือแทบจะหาไม่ได้เลยก็ว่าได้ จะมีก็แต่ในนิยายน้ำเน่าเท่านั้นที่เขาเขียนขึ้นมาหลอกหญิงสาวผู้อ่อนต่อโลกเท่านั้นเอง เมื่อมีชายหนุ่มกล่าวกับหญิงสาวว่า ผมรักคุณ นั่นก็หมายถึงเขาบอกหญิงคนนั้นว่า ผมอยากได้คุณมาเป็นของผมแต่ผู้เดียวไม่ให้คุณไปเป็นของคนอื่น คุณจะยินดีหรือไม่ และถ้าหญิงสาวตอบว่ารักเขาเช่นกัน ก็เท่ากับว่าเธอนั้นยินดีและเธอก็อยากครอบครองเขาด้วยเหมือนกัน ความรักจึงเป็นการครอบครองด้วยความเห็นแก่ตัว คนส่วนมากจะไม่สนใจว่าทำไมจึงมีความรัก รู้แต่ว่าเมื่อเริ่มเป็นหนุ่มสาว ก็จะเริ่มมีความรักนี้ขึ้นมา แล้วก็แทบจะไม่มีใครสนใจจะมาค้นหาความจริงที่ว่า ทำไมจึงมีความรักนี้ขึ้น ซึ่งแท้จริงแล้วคำตอบมันก็มีให้เห็นอยู่แจ่มแจ้งอยู่แล้ว เพราะทุกอย่าง มันย่อมมีเหตุผลของมันอยู่แล้วในตัว เมื่อมีเหตุมันย่อมมีผล หรือเมื่อมีผลมันก็ต้องมีเหตุ นี่คือหลักวิทยาศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของพระพุทธศาสนา ความรักนำมาซึ่งการสืบต่อเผ่าพันธุ์ เมื่อยังมีการสืบต่อพันธุ์กันอยู่ ก็จะยังมีมนุษย์อยู่ต่อไป ธรรมชาตินั้นชาญฉลาดที่จะทำให้มนุษย์ยังคงมีอยู่ต่อไป ด้วยการทำให้มนุษย์นั้นมีความรักและมีการสืบต่อพันธุ์กัน เมื่อถึงวัยหนุ่มวัยสาว ก็จะเกิดความรู้สึกพึงพอใจในเพศตรงข้ามขึ้นมา พอใจในรูปร่างหน้าตา พอใจในเสียงในกลิ่นและแม้ในการได้ถูกต้องสัมผัสทางเนื้อหนัง เหล่านี้คือเหยื่อของธรรมชาติ ที่ล่อลวงให้มนุษย์สืบต่อกันเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อไปและส่วนมากจะไม่รู้จักว่านี่คือเหยื่อ และถึงบางคนจะรู้แต่ก็ยินดีที่จะกินเหยื่อนี้ และติดกับที่ธรรมชาติวางเอาไว้ เหยื่อของธรรมชาตินี้ จึงมีอำนาจมากยากนักที่จะมีใครหนีพ้นไปได้ คนหนุ่มคนสาวจะรักกันก็จะมีเรื่องรูปร่างหน้าตา มาก่อนอันดับแรกๆรองลงมาก็คือเป็นเรื่องของความร่ำรวยและมีเกียรติยศ ส่วนเรื่องนิสัยใจคอว่าจะดีหรือไม่ดีนั้นเป็นเรื่องตามมาทีหลัง ความสุขคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการอยู่แล้ว เมื่อมีความรัก ก็จะมีความสุขที่รุนแรงล้ำลึกที่น่าไหลหลงยิ่งนักก็คือ ถ้าความรักเกิดจากรูปร่างหน้าตาที่สะสวยงดงาม เมื่อรูปร่างหน้าตาไม่น่ารัก ไม่น่าปรารถนาเหมือนเดิมแล้ว ความรักนั้นก็ย่อมจืดจางลงไป แต่ถึงรูปร่างหน้าตาจะเหมือนเดิมความรักก็จืดจางได้ เพราะความรักไม่ใช่สิ่งที่เที่ยงแท้ถาวรได้ตลอดไป ใหม่ๆนั้นก็หอมหวาน พอเก่านานหน่อยก็จืดชืด ยิ่งนานวันก็จะยิ่งเหม็นเบื่อ ถ้าความรักเกิดจากทรัพย์หรือเกียรติยศ เมื่อทรัพย์หรือเกียรติยศหมดสิ้นไป ความรักก็จะหมดสิ้นตามไปด้วย คนที่จะรักกันยั่งยืนยาวนานนั้น จึงต้องเกิดจากความดีงามของจิตใจเกิดจากความเสียสละเกิดจากความเข้าใจชีวิต ซึ่งก็หาได้ยากเต็มที เมื่อมีความรักความรักก็จะพัฒนาขึ้นไปเป็นความต้องการ ความใคร่และลงเอยที่การมีสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน จนมีความสุดยอดสูงสุด ยากนักที่ใครๆจะเอาชนะมันได้ และนี่คือกับดัก ที่ดักให้มนุษย์ติดใจและรับผล ผลนั้นก็คืออะไร ผลนั้นก็คือการให้กำเนิดมนุษย์ขึ้นมา ถ้าไม่มีความรัก ถ้าไม่มีการสัมพันธ์ มนุษย์ก็จะไม่เกิดขึ้นมา แล้วโลกคงไม่มีมนุษย์ ไม่มีสัตว์ และแม้แต่พืชพันธุ์ต่างๆ อีกมากมายตามมา สิ่งที่ชายหนุ่มหญิงสาวควรจะรู้อย่างยิ่งก็คือเรื่องนี้ คือเรื่องการรู้จักกับดักจากธรรมชาติ ว่าธรรมชาตินั้น มีความรักไว้เพื่อหลอกให้มนุษย์นี้ติดพัน เพื่อให้มีมนุษย์อยู่ต่อไปอีกบนโลกใบนี้ เมื่อมีการสืบต่อพันธุ์ก็ย่อมมีลูก เมื่อมีลูกก็เริ่มต้นรับผลใหม่ขึ้นมาอีก ทั้งความเหนื่อยยาก ทั้งความเจ็บปวด ทั้งภาระ ทั้งความห่วงใย และความผิดหวัง หรือเศร้าเสียใจต่างๆนานา ที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องมี ในการที่ตนมีลูกๆ ยิ่งมีลูกมากก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้น ถ้ายิ่งฐานะของพ่อแม่ไม่ดีด้วยแล้ว ก็จะยิ่งเพิ่มความลำบากมากขึ้น นี่คือผลที่ต้องรู้ ถ้าใครรู้และยินดีรับผลนี้ก่อน ก็จะไม่เพิ่มปัญหา แต่ถ้าไม่รู้ ก็จะยิ่งเพิ่มปัญหา เพราะไม่ได้เตรียมใจไว้สำหรับการรับความทุกข์ยากในการมีความรักและมีลูก ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นของมีคู่กันเสมอ เมื่อมีความสุขก็มีความทุกข์ตามมา เราไม่อาจแยกเอาแต่เฉพาะความสุขได้ ยิ่งถ้ามีความสุขมากเท่าใด ความทุกข์ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ผู้ที่คิดแต่จะเสวยความสุขจากการมีความรัก หรือจากการมีความสัมพันธ์ โดยคิดว่าไม่มีความทุกข์ใดๆจะตามมาในภายหลังนั้น จัดว่ายังไม่รู้เท่าทันชีวิตมนุษย์ เมื่อปัญหาและความทุกข์เกิดขึ้น จึงเกิดความเศร้าโศกเสียใจ และทุกข์ตรมยิ่งขึ้นอีก ถ้าเรารู้เท่าทันและใช้ชีวิตอย่างถูกต้องล่ะ ก็เหมือนกับคนที่ทำความผิด และยินดีรับความผิดด้วยความเต็มใจ ความทุกข์ก็ย่อมที่จะน้อยลงเป็นธรรมดา อย่างเช่นคนดีมีศีลธรรมทั้งหลาย ที่มีปัญหาในชีวิตน้อย และมีความสุขตามอัตภาพของเขาด้วยตนเอง การเอาชนะความรัก หรือการพยายามที่จะไม่รักใครนั้น ดูว่าจะทำได้ยากยิ่งสำหรับมนุษย์ปุถุชนธรรมดาทั้งหลาย แต่ก็พอมีวิธี ซึ่งก็ต้องมีทั้งการฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง และทั้งต้องมีปัญญารอบรู้เรื่องความทุกข์ยาก จากการมีความรักนี้อย่างแจ่มแจ้งอีกด้วย แต่สำหรับปุถุชนธรรมดาทั้งหลายนั้น ทำได้อย่างดีก็เพียงรู้จักยับยั้งชั่งใจของตนเองเอาไว้บ้าง ก็นับว่าดียิ่งแล้ว คือมีรักที่บริสุทธิ์ ไม่มีความรักเพราะความเห็นแก่ตัว แต่จงรักเพราะเห็นแก่คนที่เรารัก ถ้าคนที่เรารักมีความสุข แม้เราจะต้องเป็นทุกข์เราก็ต้องยอมรับได้ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่เสียใจ ทำได้หรือไม่ล่ะ ก็คงยากอีกนั่นแหละ ความรักแท้ หรือรักบริสุทธิ์นั้น หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีก ความรักแท้ไม่เกี่ยวกับความหล่อของหนุ่มๆ ความสวยงามของหญิงสาว หรือเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆ ไม่เกี่ยวกับความเด่นดังมีเกียรติยศ ไม่เกี่ยวกับความร่ำรวยอย่างในนิยายน้ำเน่าต่างๆนั้น ความรักที่บริสุทธิ์จะเป็นการเสียสละเพื่อผู้อื่น โดยตนเองไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ การเอาชนะกันด้วยการทำสงครามต่อสู้ทำร้ายกันนั้น ยังง่ายกว่าสงครามเอาความรัก เพราะสงครามนี้ไม่มีใครอยากชนะ มีแต่คนอยากจะพ่ายแพ้ นี่เองที่ทำให้ผู้คนเกิดขึ้นมาล้นโลก และมีแต่ปัญหากันทั่วทุกมุมโลกใบนี้ สันติภาพก็จะค่อยๆหดหายไป เพราะมีแต่คนที่พ่ายแพ้เต็มไปหมดนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ